อ่า
พันธุรัตน์เรคคอร์ด
อ่า
เราประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วผมบอกเลยว่าต่อไปนี้เราก็จะประชาสัมพันธ์กันทุกสัปดาห์จนกว่าจะถึงวันงาน
ใช่ ถูกต้องครับผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทางพันธุรัตน์เรคคอร์ดเนี่ยเขากำลังจะจัดงานครบรอบ3 ปีนะครับพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับที่
อ่าครับผม ศรีปทุมมา
วัดพัฒนาธรรมารามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีครับผม
งานเนี่ยเขาจะจัดวันที่22 ถึง 24 ใช่นะครับผมทีนี้เนี่ย
2 ถึงวัน 24
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ
ครับ ประกวดร้องเพลงครับผม
ประกวดร้องเพลง
แต่ต้องเป็นเพลงของค่ายพันธุรัตน์นะครับ
ค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ดมีเพลงเยอะแยะมากมายผมบอกเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีใจรักในเสียงเพลงเนี่ยนะฮะไปประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะชิงรางวัลเงินสดพร้อมถ้วยเกียรติยศกติกาก็คืออย่างที่บอกต้องร้องเพลงของค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ดเท่านั้นนะครับผมเนี่ยผมเตรียมมาแล้วผมซ้อมมาแล้ว
ใช่ ครับผม ใช่ครับ อ่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า
คุณจะเป็นพี่ปีเตอร์ให้ได้เลยใช่ไหม
ผมชอบ เพลงเขา
<laughs> คือแบบมาถึงฟังรอบแรกนี่ใช่เลยนะ
ผมไม่เน้นไพเราะ เน้นฮา
<laughs>
จะไม่ได้หมายความว่าพี่ปีเตอร์ร้องเพลงไม่เพราะนะแต่หมายถึงว่าเพลงที่เขาประกวดไม่ต้องเป็นเพลงที่มันร้องยากๆเสียงสูงๆเอื้อนเยอะๆไม่
อ่า แต่เราไม่
เน้นสนุก
อ่า
เน้นฮา
เราไปสร้างความสุขให้เขาก็พอใช่ไหมครับ
เงินรางวัลเนี่ยชนะเลิศนะฮะจะได้เงินรางวัลเงินสด 10,000 บาทนะฮะพร้อมสิทธิ์ในการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินของค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ด
10,000 บาทครับผม ตัวร้านเรคคอร์ด
เนี่ยได้เป็นศิลปินนะคะ
ใช่
นะฮะรองชนะเลิศอันดับ1นะฮะ 5,000 บาท
ใช่ครับ
แล้วก็
ตอนนั้น
รองชนะเลิศอันดับ 2
อันดับสองเป็นเงินสด3,000 บาทครับผม
3,000 บาทนะครับผมใครสนใจเนี่ยนะฮะสมัครหรือสอบถามรายละเอียดนะฮะสามารถโทรไปได้เลยที่
91
082-591-2591 เบอร์นี้เบอร์เดียว
ใช่
สอบถามรายละเอียดการประกวดร้องเพลงก็ได้
ได้ทุกอย่าง
หรือจะติดต่อหางานการแสดงของพันธุรัตน์เรคคอร์ดก็เบอร์นี้เหมือนกัน
อ่ะอ่า ทั้งวงดนตรีทั้งลิเกมีหมดครับ
นะครับ พันธุรัตน์เรคคอร์ดโดยท่านดร.อเนกพันธุรัตน์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
082-591-2591 เบอร์จำง่ายนะครับผมอ่ะพูดถึงพันธุรัตน์เรคคอร์ดวันนี้มีศิลปินน้องใหม่มาแนะนำกัน
912591 ใช่ครับ อ่าน้องใหม่มาอีกแล้ว
นี่ออกมาทีเดียว2ซิงเกิลเลยนะ
โอ้โห
แต่วันนี้เราเลือกมาให้ฟังกัน1ซิงเกิลนะครับ
ครับ
กับสุภัตราพันธุรัตน์ในบทเพลงพี่ลืมเดือนดาวเพลงนี้เนี่ย
ครับผม อ่า
เป็นเพลงในจังหวะรำวง
อืม
เป็นเพลงจังหวะรำวงแบบสนุกสนุก
ครับผม
คือพอบอกเพลงพี่ลืมเดือนดาวเหมือนจะเป็นเพลงเศร้านะ
ซึ้งๆ
คือเนื้อหามันก็เศร้าแหละแต่ว่ามันเป็นจังหวะสนุก
อ่า ครับผม
มันเป็นเพลงจังหวะรำวงเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะครับพี่ลืมเดือนดาวจากสุภัตราพันธุรัตน์ครับ
อ่า ครับ
มีแฟนเป็นคนจนจนน้องไม่เคยบ่นอย่าทำเป็นน้อยใจ มองดูดาวเดือนทำไมรักเราชอบเราก็มาสู่ขอไป หัวใจหวั่นไหว เฝ้ารอจนเก้อค่ำคืนพี่นอนละเมอ ค่ำคืนพี่นอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงใครเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงใคร โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกล ดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยกันทำไรนา ร้อยมวลบุพา ขอจันทร์จงให้สองเราอยู่เคียงข้างกายสองเราอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา แรมร้อนน้ำตาเปียกหมอนถ้าไปไหนเอ่ยใจกล้ำกลืน ค่ำคืนเดือนแรมเย่ฟ้ามืดมน ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ใครกันที่ร้าวร้อนเข้าใจกันคนละตอนต้องจำจากจรแต่ใจยังรักเธอ มันคงเสมอ เพ้อไปฝันไป มอบใจให้เธอชาวดิน มอบใจให้เธอชาวดินช้ำจนชินพี่ลืมเดือนดาวช้ำจนชินพี่ลืมเดือนดาว เรมร้อนน้ำตาเปียกหมอนถ้าไปไหนอื่นใจกล้ำกลืน ค่ำคืนเดือนแรมเยฟ้ามืดมน ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ใครกันที่ร้าวร้อนเข้าใจกันคนละตอนต้องจำจากจรแต่ใจยังรักเธอ มันคงเสมอ พาไปฝันไป มอบใจให้เธอชาวดิน มอบใจให้เธอชาวดินช้ำจนชินพี่ลืมเดือนดาวช้ำจนชินพี่ลืมเดือนดาว
เป็นไง
อ่า
ทำนองเพลงเหมือนเพลง อะไรนะผมลืมชื่อเพลงละ ที่ร้องว่า
เออ
โบราณตำนานนานมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้า
อะไรวะเออ
ดวงตามีเดือน
หน่อยหน่อยหน่อย
ดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไร่นะอิจฉาตายาย ทำนองเดียวกัน
อ๋อ
เป็นเพลงรำวงอ่ะไม่เคยฟังปะ
ไม่เคยครับ
เดือนดาว
<laughs>
ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามน
ผมเกิดมานี่ลำวงไม่มีแล้วมั้งครับ
นี่ผมพยายามจะร้องเพลงในทุกเทปที่เราออกรายการเผื่อท่านด็อกเตอร์ดูอยู่
อ๋อครับ
เผื่อจะได้เป็น
เออไอคนนี้มันได้นะ
ถ้าเป็นศิลปินผมลาออกจากเอทีวีเลยนะ
อ่าครับ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มาพูดเล่น กลายเป็นว่าด็อกเตอร์ไม่ได้ดูอ่ะผู้บริหารเอทีวีดู
โอ้นี่บากกว่าเดิมเลยครับ
อ่ะนี่คือทั้งหมดของบันเทิงภูธรในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกวันนี้
ครับผม
เสียงอาจจะแหบจะแห้งอาจจะซื้อซาน้ำมูกไว้บ้างขออภัย
อ่า ใช่ครับ
เนื่องจากพายุดอลฟิน
ดอลฟินนะครับดอลฟินนะ
ดอลฟินที่แปลว่าโลมานั่นแหละ
ใช่ครับผม
นะครับเนื่องจากพายุดอลฟินที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้
ครับ
ไม่สบายเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีด้วยนะอ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ได้